ฮัลโหลครับ ผมโทรจากอู่ฮอนด้านะครับ ผมช่างคิดนะครับ ผมจะแจ้งรถคัน Accord เก้าสองสามสามนะครับ ที่ให้เช็คช่วงล่าง เช็คน้ำมันรั่วนะครับ อันนี้ผมเช็คให้ทั้งหมดแล้วนะครับพี่ ก็จะมีโช้คเนี่ยมันเสื่อมสภาพมันรั่วนะครับ แล้วก็สปริงเนี่ยต้องได้เปลี่ยนนะครับ เพราะลูกค้าจะเอาขึ้นให้สูงนะครับ ให้เป็น standard แล้วก็เรื่องน้ำมันรั่วก็จะเป็นพวก rack พวกซีลท้ายเครื่องนะครับ ประมาณนี้ครับ
ครับตอนนี้ก็มาถึงขั้นตอนหลังจากที่เสนอราคาลูกค้าผ่านแล้ว สั่งอะไหล่มารอเรียบร้อยแล้วก็ถึงเวลาที่ให้ช่างเมย์รื้อแล้วอย่างที่ผมบอกว่ารื้อแล้วเรามาดูกันอีกทีเดินตามมาดูนี้ครับ อย่างรถที่แจ้งว่าเอ่อเวลาลองก็จะลองโดยคร่าวๆทั่วไป แล้วพอเรารื้อเราก็จะเห็นละเอียดทีนึงว่ามันมีอะไรเพิ่มเติมอย่างตอนนี้ช่างเมย์รื้อเราก็จะเห็นว่าพวกคอน้ำเนี่ยมันผุซึ่งตอนแรก ในรายการจะไม่มีแจ้งก็อาจจะต้องมีเพิ่มเติมบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับ เนี่ยเอ่อแล้วก็ตรงตำแหน่งเนี้ยลูกค้าดูนะครับ สังเกตข้างล่างนี่ไหม แบตเตอรี่เนี่ยมันมีความจำเป็นมากในการที่เราเติมน้ำกลั่น แต่ต้องเติมให้มันอยู่ในใน ขีดที่เขากำหนดเพราะถ้ามันเกินแบตเตอรี่น้ำกลั่นที่เราเติมเข้าไปมันจะกลายเป็นน้ำกรดพอน้ำกรดมันเดือดเดือดครับสิ่งที่เราเจอนะฝาโปร่งผุ ตรงนี้มีแผ่นกันฉนวนนะครับก็ยังพอช่วยได้แต่ข้างล่างเนี่ยดูครับพอมันเดือดแล้วมันลงไปใต้ฐานแบตเนี่ยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไล่ขูดล้างแล้วก็เอาสีดำพ่นให้ลูกค้าหน่อยครับ เก็บงานไม่งั้นเป็นสนิมผุหมดเลยครับพวกนี้ คือขั้นตอนตอนนี้คือวางแผนกันว่าเอาเครื่องลงแน่นอนทำง่ายสะดวกกว่าแต่การที่เอาเครื่องลงช่างเมย์ก็ต้องปลดสายไฟรอบๆเครื่องเอาท่อร่วมไอดีอะไรออกหมด แล้วก็ห้อยแพลงทั้งแพ อ่าประมาณนี้ตอนนี้ให้ช่างเมย์ทำถอดรื้อไปก่อน แล้วเดี๋ยวเราเมย์ก็จดรายละเอียดเพิ่มเติมที่มันมีอะไรเนาะเดี๋ยวค่อยแจ้งลูกค้า ตอนนี้ช่างเมย์ก็ทำการรื้อสายไฟออกมาค่อนข้างเยอะแล้วสิ่งที่เราตรวจพบเจอก็คือ พวกท่อน้ำที่ผมพูดไปเมื่อกี้นะครับรวมไปถึงตัว ตัวนี้ที่ไม่ได้ขันน็อตมาซึ่ง คิดว่ามันน่าจะปีนเกลียวหรืออะไร พอเราถอดมาเดี๋ยวคงต้องดูเกลียวด้านล่างว่ามีปัญหาอะไรไหมถ้ามีเราก็ทำการส่งลงกลึงไล่ล้างเก็บพวกสนิมพวกนี้ให้หมด นะครับ ตอนนี้เมย์เหลือขั้นตอนไหนครับ
เอาแพลงเครื่องลงข้างล่าง
อันนี้ปลดสายไฟหมดแล้วใช่ไหม
ปลดมาแล้วครับปลดข้างในรถ
อ่าอ่า เพราะรู้สึกว่าที่ให้คิดแจ้งไปก็จะเป็นพวกของเหลวทั้งหมดด้วยนะ
ครับ
เพราะเรามีปลดท่อ power ท่อ power ใช้แปลงมาเหรอ
แปลงมานี่น่าจะต้องเพิ่ม เพิ่ม
อืมทำไมมันเป็นไรอ่ะ
ถ้าถ้าเด็ก
เดี๋ยวดูก่อนเพราะว่าถ้างบมันเยอะแล้วเขายังไม่มีรอยรั่วอะไร เราทำไว้ในหมายเหตุก็ได้ว่าท่อไม่ตรงรุ่น ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะบานเกิน จะได้คุมงบได้ครับเอาที่มันจำเป็นอย่างพวกท่อน้ำพวกเนี้ย ความร้อนต้องจบ เวลาที่รื้อนะครับก่อนรื้อเราจะมองเห็นว่าอ่ามันไม่เป็นอะไรเลยสภาพเหมือนไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยนะครับ พื้นผิวเรียบปกติแต่เวลารื้อมาเราก็ต้องมาดูครับอย่างเงี้ยที่ผมชี้เนี่ยเขาเรียกว่าน้ำมันกัดจนมันกร่อนนะสาเหตุเกิดจากว่าลูกค้าไม่ได้เติมน้ำยาหม้อน้ำมันเป็นน้ำเปล่ามาหมดเลย แล้วน้ำเปล่าพอต้มไปเรื่อยๆเดือดไปเรื่อยๆมันก็จะเป็นตะกอนตะกันข้างในรวมไปถึงด้านนอกก็ถูกกัดกร่อนมีเนียมก็ถูกกัดกร่อน แล้วก็อาจจะต้องไล่ซ่อมปลั๊กเพราะว่า เอ่อลักษณะการใช้มานานเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าปลั๊กเปิกมันน่าจะกรอบหมดแล้วเซ็นเซอร์พวกนี้นะครับเวลาถ้าปลั๊กมันสมบูรณ์เราบีบปั๊บ อันนี้เนี่ยบีบหักเลยเห็นไหมครับ พวกนี้ก็ต้องไล่ซ่อมเก็บ เพราะว่าเวลาล็อกหรือใช้งานได้ปกติเวลาบีบ มันก็ต้องไม่หักอ่ะแต่เนี้ยพอมันใช้ไม่นานอยู่ในห้องเครื่องที่ร้อนนะครับ เราก็จะเจอปัญหาว่าพลาสติกมันจะกรอบแตกก็จะต้องไล่หาเก็บเป็นบางจุด พอถ้าเกิดจะเปลี่ยนให้สมบูรณ์ก็คือ สั่งทั้งชุดเนี่ยซึ่งมันจะแพงไปเดี๋ยวจะไล่ซ่อมให้นะครับ
แจ้งไปแล้วครับ
ตรงนี้เราจะเจอบ่อยว่ามันเป็น ตัวฝาปิดแล้วมันรั่วตรงนี้นะครับเดี๋ยวขอกล้องแพนตรงนี้นะครับ นะมันรั่ว แล้วมันจะลงไปโดนไดชาร์จทำให้ไดชาร์จมันช็อตได้เพราะงั้นก็ต้องไล่เปลี่ยนพวกนี้ให้หมดเครื่อง วี หก นะครับ จะเป็นลักษณะตามชื่อเลย วี หก แล้วก็จะมีข้างหน้าสามสูบข้างหลังสามสูบก้านสูบ ลงไปหากันตรงกลางซึ่งไปชนกับเพลาข้อเหวี่ยง อ่าแล้วก็อีกจุดหนึ่งด้านคอมแอร์นะครับ เมื่อกี้จากที่ ได้ลองรถอ่ะก็จะเห็นว่าแอร์ยังปกติแล้ววิธีการยกเครื่องทำพวกนี้เราจะไม่ยุ่งกับระบบแอร์โดยการ ด้านล่างเดี๋ยวช่างเมย์เขาจะถอดคอมครับแล้วก็ห้อยออกมา อ่าน็อตยึดคอมจะมีสี่ตัวพอคลายออกแล้วก็ห้อมห้อยคอมออกมา อย่างตรงตำแหน่งคอมที่เราทำการห้อยตรงนี้ท่อมีการแปลงมาแล้วเราก็จะใช้ปลดโดยที่ไม่ปล่อยไม่ยุ่งกับน้ำยาแอร์ งานมันก็จะเขาเรียกว่าไม่บานปลายเราจะเก็บตามที่เราประมาณประเมินกับลูกค้าไว้ หลังจากช่างเมย์เขารื้อข้างบนเรียบร้อยนะครับเราก็จะมาดูข้างล่างต่อ คือขั้นตอนจากการรื้อข้างบนเสร็จแล้วก็จะมารื้อข้างล่างโดยการชักเพลาชักส่วนที่ติดกับตัวเครื่องแล้วก็ยิงคานข้างล่างออกครับ แล้วก็เอาลงทั้งแพเพราะงั้นขั้นตอนหลังจากนี้ก็คือไล่ปลดช่วงล่างออกให้หมด เอาง่ายๆวิธีการยกเครื่องพวกนี้ลงนะครับก็คือปลดด้านบนท่ออากาศ สายไฟทั้งหมดรวมไปถึงข้างล่างช่างเมย์ที่มันที่ส่วนองค์ประกอบที่มันติดอยู่กับตัวเครื่องเช่นเพลา เขาก็จะชักออกเก็บให้หมดและเอาแพลงนะครับประมาณนี้เลยครับขั้นตอน วันนี้ช่างเมย์ก็เอาเครื่องลงมาแล้วนะครับตอนนี้ขั้นตอนก็คืออย่างที่เราแจ้งเอาไว้ว่าก็จะมีการตรวจเช็ค อย่างพอเราถอดออกมานะครับสิ่งที่ช่างเมย์เจอก็คือว่าเราต้องคลายน็อตพวกน็อตลูกรอก น็อตลูกรอกอัตโนมัติ แล้วก็ตรวจเช็คตัวน็อตลูกรอกตัวตั้งอีกทีหนึ่งรวมไปถึงน็อตพวกยึดเพลาข้างหลังด้วยซึ่งพอถอดมาแล้วเราเช็คด้วยการขันปอนเนี่ยก็จะเจอว่าน็อตพวกนี้มันรูดหมดแล้ว พอเสื่อมเป็นมีเนียมแล้วด้วยความที่ใช้มานานนะครับ รวมถึงน็อตพวกยึดลูกรอกพวกนี้เราจะเจอประมาณสี่ตัวที่ว่ามันรูดก็ต้องตามช่างมาทำเกลียว ตัวนี้หนึ่งตัวตัวนี้หนึ่งตัว แล้วก็ตัวนี้หนึ่งตัวตัวนี้หนึ่งตัวตัวนี้หนึ่งตัว เพลาฝาก ถ้าถ้ามันไม่แน่นแล้วเรามีการตรวจเช็คก่อนก็ให้ช่างเขามาทำ มันจะเป็นน็อตพิเศษของเขา สามตัวนะครับตรงนี้ อ่าแล้วก็จะเป็นน็อตลูกรอกแล้วก็เป็นลูกรอกตัวตั้งตัวตาม แล้วก็ค่อยประกอบถ้าเราไม่ตรวจเช็คก่อนแล้วเราใส่ไปพอเครื่องมันมีสายพานพอคล้องไปมันจะมีแรงแรงเฉือนนะครับคือดึงรั้งระหว่างแนวเฉือนเนี้ย มันก็จะทำให้ตัวน็อตที่ไม่แน่นเกิดปัญหาได้เพราะงั้นก็ต้องตรวจเช็คให้ดีก่อนพอเราตรวจเช็คเสร็จให้ช่างทำ ขันปอนได้คือเสร็จขั้นตอน ตอนนี้เครื่อง วี หก ถ้าลงมาลักษณะนี้แล้วเราจะเห็นภาพแล้วเนาะว่า ลูกสูบสามสูบข้างหน้าสามสูบข้างหลังสามสูบมันเป็นตัว V เขาก็เลยเรียกว่า วี หก อ่าในในลักษณะเครื่องของ วี หก ก็เหมือนกันปั๊มน้ำอยู่ด้านหน้าคือที่เราไปเปลี่ยนใหม่เนี่ยนะครับสีเงาๆเนี่ยเปลี่ยนใหม่นี่ท่อแป๊บน้ำอยู่หลังเครื่อง มันผุครับ เห็นไหมครับ ที่มันมีเพิ่มเติมจากรายการที่แจ้งลูกค้าไปตอนแรกทั้งผุแล้วก็แตกหัก เนื่องจากรถไม่ได้ใส่น้ำยาหม้อน้ำ แล้วพอต้มไปเรื่อยๆมันมันก่อนครับ รวมไปถึงตัวเสื้อวาล์วน้ำ ที่ต้องมีการที่ช่างคิดจะทำแจ้งเพิ่มไปนะครับ ที่เราเห็นตั้งแต่ เอ่อ อี พี ที่แล้ว เนี่ยมันจะก่อน เดี๋ยวให้ช่างคิดเขาเช็คราคาแล้วแจ้งลูกค้าอีกที ส่วนรายการเพิ่มเติมอย่างอื่นครับ มาดูนี่ครับ เพลาเอาไม่ออก เพราะว่ามันแน่นมาก เดี๋ยวต้องส่งลงกลึง แล้วก็อันนี้ฐานรองแบต ผุหมด เนื่องจากว่าแบตเตอรี่ที่ว่าเติมน้ำเยอะ แล้วมันเดือดแล้วมันลงมากัดพวกเหล็กนะครับ อันนี้คงต้องเปลี่ยน ส่วนอันนี้สปริงเบิกเปลี่ยนใหม่นะครับ ก็คือว่าสปริงเนี่ยดูแล้วไม่ได้ตัดค่าเคมันอาจจะลดไปนิดนึง แต่ที่เขาโหลดมาเนี่ยเขาไม่ได้โหลดจากการตัดสปริง แต่เป็นการโหลดจากแก้ไขตรงนี้ เลื่อนฐานเบ้าโช้คครับ จากปกติฐานเบ้าโช้คมันอยู่ตำแหน่งนี้ ล้อออกครับ แล้วลงมาเชื่อมในตำแหน่งล่าง ต้องการโหลดนิ้วครึ่ง เลื่อนลงมานิ้วครึ่งอย่างนี้เลย แล้วก็แกนโช้คมันคดหมดแล้ว ถ้ามอง เห็นไหมครับ ถ้ามองดูแกนโช้คเนี่ยมันไม่ได้เป็นแนวดิ่งกับตัวด้านล่างแล้ว มันคดมาแล้ว หมดสภาพ
ก็จะมีเพิ่มเติมนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของยางรองสปริงโช้ค
ครับ
นะครับโดนน้ำมัน นะครับ พอโดนโดนน้ำมันแล้วมันบวมเสื่อมสภาพนะครับ
บวม ครับ
เราต้องแจ้งลูกค้าเปลี่ยน
อ่าแล้วก็ สำหรับคันนี้ลูกค้าเลือกใช้เป็นผลิตภัณฑ์ของเทยินนะครับ เป็นรุ่น Enduro Pro Plus ซึ่ง Enduro Pro Plus อ่าเดี๋ยวผมเปิดให้ดูกันนะครับ Pro Plus เขาจะปรับความหนืดได้ที่หัวครับ โดยที่หัวแกนโช้คเขาจะมีตัวหมุนปรับระดับได้ อ่าก็จะได้ปรับให้เหมาะสมกับการใช้งาน และเมื่อกี้จากโช้คที่เราเห็นว่าเขาตัด เลื่อนเบ้ามาดูอันนี้จะชัดกว่า เห็นไหมครับ ซึ่งจริงฐานเบ้าโช้ค ที่รับสปริงมันต้องอยู่ตำแหน่งนี้ แต่อันนี้เขาโหลดโดยการเลื่อนฐาน รับสปริงลงมาข้างล่าง เป็นการโหลดแบบ ง่ายๆนะครับ ก็ไปทางด้านซ้ายนะ ก็จะเป็นอันนี้คือ catalytic มองข้างในตันไหมคิด
ไม่มีนะครับโล่งครับ
ไม่มีเลย
ไม่มีนะครับโล่งแล้วก็ที่เอามาให้ดู
ไม่มีเลยก็ คงต้องใช้อย่างนี้
ก็คือจะมีน็อตแบบนี้ครับ มันจะยึดอยู่ พอยิงออกมาสนิมมันกินเยอะครับ
อ่า มันเป็น strut มันเป็น
ขาด
strut ตัวผู้โผล่มา พอถอดมันก็จะขาด ก็ต้องส่งลงกลึงพร้อมกับตัวเพลานะครับ ส่วนที่เพิ่มเติมอีกจุดหนึ่งก็จะเป็น
จานเบรก
จานเบรก
บางหมดสเปคครับเจียไม่ได้
อ่าหมดสเปคสเปคเต็มมันอยู่ เอ่อ เท่าไหร่ครับ ยี่สิบ มีไหม มีบอกสเปคไหมครับ
มีครับ
ถ้าไม่มีน่าจะเปลี่ยนจานมาแล้ว เอาเป็นว่ามันห้ามต่ำกว่า สิบเก้า มิลครับ
ยี่สิบเอ็ด
อ๋อยังเป็นแท้อยู่
รุ่นนี้ยี่สิบเอ็ด ใช่ครับ
สเปคเต็มมันอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด ใช่ไหมครับ
ยี่สิบเองครับ
มิลหรือแม็กคิด
มิลครับ
อ๋อมันห้ามต่ำกว่ายี่สิบเอ็ดมิลใช่ไหมวัดแล้วมันต่ำกว่ายี่สิบเอ็ดแล้ว
ต่ำกว่าครับ
ก็ต้องเปลี่ยนตรงนี้ ส่วนตรงด้านนี้นะครับ ปีกนกก็ใช้อัดบูทเอาใช้บูทแท้สังเกตไหมว่าสองข้างสีไม่เหมือนกันข้างนั้นคือโดนน้ำมันด้านนี้คือโดนเรื่องแบตเตอรี่ที่ว่าน้ำกลั่นมันหล่นมาใส่ สีไม่เหมือนกันแต่ว่าเหล็กไม่ ไม่น่าจะคดไม่น่าอะไรเดี๋ยวเราอัดบูทแล้วก็ไปตั้งศูนย์จับดูอีกทีนะครับ แล้วก็เพิ่มเติมที่คิดแจ้งมาเมื่อกี้ก็มีหม้อน้ำใช่ไหมครับหม้อน้ำเป็นไรคิด
หม้อน้ำครับ สภาพไม่ดีครับแล้วก็ตันข้างในครับเกิดจากการที่
อ๋อ
ไม่ได้เติม น้ำยานะครับ ข้างในเนี่ยถ้าใช้
หม้อน้ำ อืม
มือสองมันจะ
ไหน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 เดี๋ยวไฟส่องดู
ครับ แล้วก็เนี่ยคอตรงเนี้ย พร้อมที่จะแตก
อ่าเนี่ยข้างในนะครับ อ่า
จะตัน
อ่าพี่ โอเคแล้วก็คอตรงนี้
ใช่ครับพร้อมที่จะแตก
คอด้านบนเป็นไฟเบอร์
อ่า
พอใช้ไปเรื่อยก็พร้อมที่จะแตกก็เซตที่เดียวเลยครับเดี๋ยวแจ้งลูกค้า คือขั้นตอนที่เหลือตอนนี้ หลังจากที่เรายกมาเพื่อตรวจเช็คแล้วเนี่ยเราก็จะเจอว่ามีรายการเพิ่มเติมเพราะงั้นขั้นตอนตอนนี้ก็เหลือหนึ่งส่งลงกลึงสองทำใบเสนอราคาส่งให้ลูกค้าดูอีกทีหนึ่งว่ามันเป็นยังไง ผมว่าการรื้อของหรืออุปกรณ์หรือเรื่องช่วงล่างหรือเครื่องยนต์เนี้ยการที่ต้องมีเพิ่มเติมมันเป็นเรื่องปกติเพราะว่าเวลาเราทำการเสนอราคาผมจะเสนอจากที่ยังไม่ได้ยกแต่พอยกออกมาแล้วแล้วมันมีรายการเพิ่มเติมเนี่ยก็ต้องอธิบายให้ลูกค้าเห็นภาพชัดเจนตามนี้ไหนๆจะทำให้มันปกติแล้วก็ทำให้มันสุดแล้วเดี๋ยวเรามาติดตามกันตอนต่อไปนะครับว่าหลังจากลูกค้าอนุมัติประกอบแล้วรถจะเป็นยังไง